รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Kids เด็กไฮเทค
Smart Kids เด็กไฮเทค
ผมพี่หลามจิโกไอที
ผมแพทลูกพี่หลามครับ ผมพีทลูกพี่หลามเหมือนกันครับ
นี่คือรายการที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์และเรื่องไอทีนะครับ และยังระวังภัยไซเบอร์ให้กับคุณด้วยนะครับ เจอกันแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับ กับผมและเด็กๆทั้งสองคนนี้นี่นะฮะน้องแพทน้องพีทนะครับ รายการวันนี้น่าสนใจมาก หลายคนสนใจเรื่องของสนุกคิดวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรครับ
เรื่องเกี่ยวกับกาแล็กซี่ครับ
โอ้โห เรื่องกาแล็กซี่นี่ แล้วเรื่องของน้องพีทครับ วันนี้เป็นเรื่องอะไรครับ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง
เรื่องอินเทอร์เน็ต ใช่
อ่านะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า
ยุคของอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง
ใช่ว่าเขามียุคอะไรบ้างนะ จริง ๆ อย่างเว็บไซต์เนี่ยหลายคนไม่รู้นะ มีเว็บหนึ่งเว็บสองเว็บสามด้วย โอ้โห
ฮะ
มีหลายยุคเลย
เว็บแรก
อ่าแล้วก็ยังมี
เว็บที่สองเว็บที่สาม
ระวังภัยไซเบอร์ วันนี้เรามาเรื่องของ
คอลเซ็นเตอ ร์
call center เราจะแนะนำวิธีการรับมือ call center ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ น่าสนใจมาก ๆ เลย ไปดูช่วงแรกของรายการกันเลย สนุกคิดวิทยาศาสตร์ ช่วงแรกของรายการเราครับ ชื่อช่วงว่า
สนุกคิดวิทยาศาสตร์
นี่วันนี้น้องแพทจะมาอธิบายเรื่องของกาแล็กซี่ดวงดาวนี่นะหลังจากที่เราเรียนรู้ไปแล้วนะครับว่าดวงดาวที่เกิดขึ้นในเอกภพของเราเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวฤกษ์นะครับ หรือว่าดาวเคราะห์นะฮะคราวที่แล้วนี่เรียนรู้ไปแล้วว่าดาวเคราะห์มีกี่รูปแบบใช่ไหมฮะก่อนที่เราจะโฟกัสลงมาเราเราจะค่อยๆขมวดเข้ามานะนะขมวดเข้ามาหาโลกของเราในในที่สุดนะเราจะไล่จากดาว แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าโอ้โหเงยหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยมีดวงดาวเต็มไปหมดเลย ให้เด็กๆทายเล่นๆซิว่าทั้งเอกภพของเราเนี่ยมีดวงดาวอยู่เยอะแค่ไหนครับ บอกตัวเลขมาไม่มีผิดไม่มีถูกเชิญครับ
อืม แปดพันล้าน
แปดพัน ล้านดวง โอเค อ่าน้องน้องแพทครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบล้านดวง
โอ้ก็คิดว่าเป็นหมื่นล้านดวง
ครับ
ใช่ไหมครับ เอาง่ายๆนะครับ เฉพาะทางช้างเผือกเราเนี่ยมีดาวทั้งหมดเกินล้านล้านดวง
จริงเหรอ
ใช่ เฉพาะทางช้างเผือกอย่างเดียว แล้วเรามีเรามีกาแล็กซี่เป็นแสนแสนกาแล็กซี่ครับ เพราะฉะนั้นจำนวนดวงดาวบนท้องฟ้าเนี่ยหรือว่าในเอกภพทั้งหมดเนี่ยแทบจะประมาณไม่ได้เลย
อืม อืม
เยอะมากๆครับ
อืม นึกไม่ออก มันมีกาแล็กซี่กี่อัน
โอ้โหมีเป็นแสนกาแล็กซี่เลยครับเยอะมาก
แสนหนึ่งเลยเหรองั้นถ้าเราสำรวจได้หมดนี่
ใช่ ใช่ หนึ่ง solar system ก็ประกอบด้วยดาวฤกษ์และดาวเคราะห์รวมกันหมุนวนโคจรรอบรอบรวมกันใช่ไหมครับ
ไปเรื่อยๆ
กาแล็กซี่คืออะไรกาแล็กซี่คือ solar system จำนวนมากมารวมกันอยู่ในที่เดียวกันหนึ่งกาแล็กซี่ก็จะมีจำนวนดวงดาวเยอะแยะไปหมดเลยเต็มมี solar system แบบมากมายเต็มไปหมดแล้วถ้ากาแล็กซี่อยู่รวมๆกันหลายๆกาแล็กซี่เขาจะเรียกว่าอะไรครับ
อืม มัดของกาแล็กซี่
มัดกาแล็กซี่เหมารวมก้อนกาแล็กซี่ถูกไหมฮะ
ใช่กลุ่มกาแล็กซี่
กลุ่มกาแล็กซี่เออกลุ่มคำว่ากลุ่มก็ดูดูเป็นกลุ่มดี นะฮะนักวิทยาศาสตร์จะเรียกว่ากระจุกกาแล็กซี่
ใช่ กระจุกแสดงว่า
อ่า
มัดมัดของพีมันก็ใกล้เคียงแล้ว
คือคือถ้าเราถอยออกมาดูไกลๆเนี่ยหรือว่าเราใช้กล้องถ่ายภาพระยะไกลเข้าไปเนี่ยกล้องโทรทัศน์นะฮะอวกาศถ่ายเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นว่ากาแล็กซี่หนึ่งเนี่ยมันก็คือกาแล็กซี่หลายๆกาแล็กซี่เนี่ยมันจะอยู่รวมกันอยู่ใกล้ๆกัน
อืม
แต่แต่คำว่าใกล้นี่คือไม่ใกล้มากนะแต่ว่ามองไกลๆแล้วมันเหมือนอยู่รวมกันเขาก็เลยเรียกว่าเป็นกระจุกกาแล็กซี่เราอยู่ในกาแล็กซี่อะไรครับนะ
แบบ แบบเท่านี้เหรอ Milky Way Way
โอ้โหนี่พูดเป็นภาษาอังกฤษด้วยภาษาไทยเรียกว่า
ทางช้างเผือก
ทางช้างเผือก
นี่นะฮะ
ระบบสุริยะ solar system
ทำไมทำไมถึงเรียกว่า Milky Way มีใครรู้บ้างครับมีเด็กคนไหน
เพราะ
เพราะว่ามันเป็นทาง
ว่า แบบวนๆสีขาวๆ
เป็นทางวนๆสีขาวๆ
เพราะมันเป็นเส้นยาวๆสีขาว
เวลาเวลาตอนกลางคืนเนี่ยคนสมัยโบราณเขามองขึ้นไปบนท้องฟ้า
เขาเห็นเป็นเส้นยาวๆสีขาว
อ่าเขาจะเห็นเส้นแถบสีขาวๆพาดผ่านไป ใช่ไหมฮะ เขาก็เลยเรียกว่าหมู่ดาว Milky Way ทางสีขาว
ทางสีขาว
พอมาแปลเป็นภาษาไทย
เป็นทางช้างเผือก
กลายเป็นทางช้างเผือกงงไหม
ฮะ
งงไหม
ฮะ
ทำไมไม่แปลว่าทางสีขาวใช่ไหม
ใช่
คือคำว่าช้างเนี่ยสำหรับคนไทย จะเปรียบเสมือนกับเป็นสัตว์สูงส่งตัวใหญ่อ่าเป็น
มัน ใหญ่ ใหญ่
ตัวใหญ่
ใหญ่ใหญ่
สัตว์ที่มีอำนาจยิ่งช้างเผือกนี่เป็นไงฮะหายากแล้วทีนี้ทางที่ใหญ่ที่สุดก็คือทางสำหรับช้างเผือกที่เดินไปบนท้องฟ้า เขาก็เลยกำหนดขึ้นมาเป็น
อื ม
ทางช้างเผือกทีนี้มนุษย์เราสมัยก่อนเนี่ยยังไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในทางช้างเผือกนะเราคิดว่าทางช้างเผือกคือกลุ่มดาวเพราะว่าเวลาเรามองไปบนท้องฟ้าเราก็จะเห็นเป็นแถบสีขาวๆใหญ่ๆเรามาเข้าใจทีหลังว่าเฮ้ยถ้าเราคำนวณตำแหน่งของ solar system เรา แล้วเราคำนวณระยะทางจากกล้องโทรทัศน์อวกาศที่เราส่องเข้าไปเนี่ยคำนวณเสร็จปุ๊บเราถึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ
อืม ไกลมาก
เราอะอยู่ในทางช้างเผือกตอนแรกก็สับสนเล็กน้อยว่าเราอยู่ในทางช้างเผือกทำไมเรามองเห็นทางช้างเผือก
เพราะเราอยู่ปลายทางช้างเผือกไง
เออ จับมือจับมือ
เขา search Google มา
ใช่ไหมฮะคนนี้เขา Google มาใช่ไหมครับเขาทำการบ้านมาดีมากเรามองเห็นทางช้างเผือกเพราะว่าเราอยู่ริมริมขอบทางช้างเผือก
ใช่ ใช่
อ่านะฮะเราเราเป็นถ้าเทียบกับกับทางช้างเผือกทั้งดวงเนี่ยเราเหมือนคนที่อยู่นอกเมืองเราอยู่ชานเมืองแล้วเรามองเห็นทางช้างเผือกเนี่ยเราเห็นด้านข้างของมันนะเราเห็นเราถึงเห็นเป็นแถบยาวๆไปแบบนี้แล้วนักวิทยาศาสตร์เนี่ยพยายามกำหนดรูปทรงของทางช้างเผือกขึ้นมาว่าถ้าเรามองจากอีกฝั่งหนึ่งของจานดิสนี้นะครับถ้าเราไม่เห็นมันเป็นแถบแบบนี้เราบิดขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นมันเป็นกลมๆอย่างเงี้ย
ใช่ เฮ้ยเขา
ทางช้างเผือกของเราอ่ะเป็นกาแล็กซี่ที่เป็นรูปทรงดาราจักร
ดาราจักร
ดาราจักรคือเหมือนกงจักรครับ
ไม่เคยได้ยินเลยนะเนี่ย
อ่าเป็นกงจักรคือมันจะมีหางที่แบบโค้งออกมาอย่างเงี้ยมีหางโค้งออกมาแล้วก็หางโค้ง
อ๋อ
หางโค้งหางโค้งแล้วมันโค้งสวยมากโดยที่เราอยู่ตรงริมๆของหางเส้นใดเส้นหนึ่ง
เหรอ
อยู่ตรงนั้นอยากรู้ไหมว่ากาแล็กซี่ข้างๆเราเนี่ยใครเพื่อนบ้านเราอะใคร
แบล็กกี้เวย์
<laughs> อะไรของเรา Milky Way นี่คนกำลังจะว่าอีกอันนึงเป็น Blacky Way ทาง
ใช่สีดำ
อ๋อ
สีดำ
สีขาว
คุณพ่อเพนนึกออกแล้ว
ฮะ
ถ้าเกิดเราชื่อ Milky Way ใช่ไหมนมมันเป็นสีขาว
ครับ ครับ
ทีเนี้ยเราก็ต้องมีเพื่อนเป็นสีขาว
อ่าไม่ไม่
Lighty Way
ไม่ใช่ไม่ใช่กาแล็กซี่ที่อยู่ใกล้เราที่สุดชื่อว่าแอนโดรเมดา
อ๋อ
อ๋อที่พี่พยายามเซตเป็นภาพ Google
แอนโดรเมดาเนี่ยเป็นกาแล็กซี่ที่อยู่ใกล้เราที่สุดใกล้แค่ไหนรู้ไหม
ไกลขนาดนี้
สองล้านสี่แสนปีแสง
มีแสง ไกลกว่าถ้าเราจะออกไปจากอันนั้นอีก
ไกลกว่าขอบกาแล็กซี่วิ่งเข้าไปตรงกลางอีก
อืม
ไปอีกไกลเลยอีกเยอะเลยเด็กๆอยากรู้ไหมครับว่า
กฎของเมอร์ฟี่
แล้วกาแล็กซี่ไหน ขนาดใหญ่ที่สุดกาแล็กซี่ที่ใหญ่ที่สุดในเอกภพหรือในจักรวาลเรานะครับมีชื่อว่า Alcyoneus เป็นกาแล็กซี่รูปทรงวิทยุคือเป็นแบบเป็นเป็นเหมือนคลื่นคลื่นคือรูปทรงเขาจะ free form ใหญ่ขนาดไหนรู้ไหมจากขอบหนึ่งของอีกขอบหนึ่งกาแล็กซี่ต้องใช้ระยะทางประมาณ สิบหกจุดสาม ล้านปีแสงใหญ่กว่าทางช้างเผือกเราหนึ่งร้อยห้าสิบเท่า
ห้าสิบเท่าหนึ่งร้อยห้าหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยห้าสิบเท่าร้อยเท่าร้อยห้าสิบเท่าแสดงว่า
อื
มีดาวอยู่ในนั้นเนี่ยเยอะมากกว่าเราถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเท่ารวมกันทั้งหมดเราเรียกว่าอะไรครับ
ม เอกภพ
เอกภพทั้งหมดเลยโอ้โห
เอกภพ
Universe
งั้นวันนี้นะครับเรียนรู้เรื่องของกาแล็กซี่กันนะครับกับช่วงสนุกคิดวิทยาศาสตร์นะครับเราจะศึกษา รายละเอียดลงไปลึกลงไปเรื่อยๆนะพอเรารู้ภาพกว้างของเอกภพทั้งหมดนี้แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะค่อยๆสโคปมาให้มาเล็กลงจนกระทั่งลงมาถึงตัวโลกเราแล้วก็มาจนกระทั่งกลายเป็นมนุษย์เรามาได้ยังไงโอ้โหนี่ไล่ไปเรื่อยๆจะทันสิ้นปีนี้ไหม
เออ แล้วจากมนุษย์ปุ๊บก็กลายเป็นสัตว์
ทันไหมฮะ คิดว่าทันไหม
น่าจะติดเรียน
อืม
<laughs> เดี๋ยวเด็กๆต้องไปเรียนต่ออ่ะจบช่วงนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ครับไปต่อช่วงสองเลยครับทันโลกทันเทคครับ
ไปเลย
ทันโลกทันเทค เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการครับทันโลกทันเทคนะครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาเรื่องของยุคของอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง
ใช่
อ่าหรือว่ายุคของคอนเทนต์ที่อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตหลังจากที่เราพัฒนาอินเทอร์เน็ตมาแล้วพอเรามีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงแล้วนะครับเราก็พัฒนาคอนเทนต์ของเราเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆนะครับ
อืม
ยุคแรกๆนะครับเราจะเรียกยุคเว็บไซต์หรือว่าบริการต่างๆที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยในยุคแรกๆเราจะเรียกว่าเว็บ หนึ่งจุดศูนย์
หนึ่งจุดศูนย์แล้วมีสองจุดศูนย์ไหม
ใช่ มีครับทุกวันนี้อยู่ สองจุดศูนย์ แล้วเรากำลังจะไปยุค สามจุดศูนย์
สาม
ในอนาคตอันใกล้นี้
แล้วยุคสามจุดศูนย์เราจะมีโฮโลแกรมไหม
อ่าเดี๋ยวไม่แน่อาจจะมีก็ได้อ่านะฮะเอา หนึ่งจุดศูนย์ ก่อนทุกคน
มีคนทำ
อธิบายคำว่า หนึ่งจุดศูนย์ ให้เข้าใจก่อนนะครับว่าเว็บ หนึ่งจุดศูนย์ หน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับก็จะเป็นเว็บไซต์ในยุคแรกๆนะฮะยุคแรกๆนี่ยังไม่มี Google
อ้าว
ยังไม่มีบริการที่เรียกว่าคือคือบริการอย่าง Google เนี่ยเขาเรียกว่า Search Engine ถ้าเราอยากจะค้นหาเว็บหรือค้นหาอะไรก็ตามเนี่ยเราก็สามารถค้นหาได้แต่ในยุคแรกๆเนี่ยไม่มี Search Engine ยังไม่มี
อ้าว
เราก็ต้องมีบริการเว็บที่เรียกว่า Web Portal ก็เข้าไปที่ web portal หรือเว็บท่าพวกนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นคนบอกเลยว่าคือสมัยก่อนเราไม่รู้จะไปเว็บไหนนะคนเล่นเล่นอินเทอร์เน็ตยุคแรกๆเนี่ยก็ไม่รู้จะไปเว็บไหนไม่รู้จะเข้าเว็บอะไร
ไปสนุก ดอทคอม
อ่าอย่างสนุก ดอท คอม เนี่ยคือ web portal web portal อย่างสนุก ดอท คอม ก็จะทำให้เราสามารถไปเว็บที่เราต้องการได้โดยที่เราเข้าไปเลือกใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็เกิด Search Engine หรือว่าบริการค้นหาเว็บขึ้นมา
Google Google หรือ Safari เกิดก่อน
Google ไม่ใช่เจ้าแรกๆนะครับ
อืมงั้นอะไรเกิดก่อน
เจ้าแรกๆคือ Yahoo
อ๋
Yahoo นี่
อ๋อยาฮู
อ
คล้ายๆกับสนุกใช่ไหมื
อ ม ใช
อ่ายุคแรกๆก็มี Yahoo นะครับที่เป็นทั้ง Portal แล้วเป็นทั้ง Search Engine ด้วยนะครับเป็นเครื่องมือค้นหาด้วยหลังจากนั้นก็มียี่ห้อประหลาดๆเยอะเลยนะมี Alta Vista
ไม่เคยได้ยิน
เออเกิดไม่ทันใช่ไหมมี Lycos ยุคหลังๆเลยมี Microsoft Bing
Microsoft รู้จักแต่ Bing ไม่รู้จัก
อ่า ใช่ Microsoft Bing นี่ตลกมากนะมี Google ขึ้นมาบนโลกนี้ใช่ไหมครับแล้ว Google เนี่ยดังมากมีคนใช้เยอะมากคนใช้ทั้งโลกเลย
โอ้เรา search อะไรก็ได้อะ
ใช่ Microsoft ก็เลยอยากจะแข่งกับ Google อิจฉา Google เห็น Google เขามีคนใช้เยอะเขาก็เลยสร้างตัวเบราว์เซอร์กับเครื่องมือค้นหาขึ้นมาแล้วตั้งชื่อว่า
อืม
Bing
จีเหรอ
B I N G ย่อมาจากอะไรรู้ไหมฮะเป็นคำย่อนะ
อืม ไม่รู้ ฮะ
B I N G ย่อมาจาก B คือ but I คือ it N คือ not G คือ Google but it's not Google
But it's not Google
ฉันไม่ใช่ Google
ฮะ
อืม ม
เจ๋งไหม
ตั้งชื่อได้ฉลาดมาก
เจ๋งไหมเจ๋งไหมคือเขาอยากจะเป็นคู่แข่งกับ Google เขาก็เลย พยายามจะบอกคนว่าฉันไม่ใช่ Google นะ
บิง
หลังจากนั้นยุคเว็บก็เปลี่ยนไปอีกตามความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับพอเราเริ่มมีมีเว็บเยอะขึ้นในยุคแรกๆของเว็บไซต์เนี่ย คนทั่วๆไปเข้าไปเอาข้อมูลจากเว็บ มาประดับความรู้เราอย่างเดียว
อืมเว็บพอร์ทัล
อ่ามันเป็น one way
อือหือ
มันเป็น one way ก็คือเว็บให้ความรู้คนมาเอาข้อมูลจากไปใช่ไหมฮะคนทั่วไปเป็นผู้หาข้อมูลแต่เพียงฝ่ายเดียว
อืม
อ่ายุคที่สองของเว็บคืออะไร
ยุคนี้
ยุคที่สองของเว็บยุคนี้
ยุคนี้
คือ คนเป็นผู้ให้ข้อมูลตรงกันข้ามกับยุคแรก
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
ยุคที่สองเนี่ยเราเป็นคนให้ข้อมูลแล้วสังเกตไหมโซเชียลเน็ตเวิร์กอะ TikTok หรือว่า YouTube แพทเป็นคนให้ข้อมูลกับคนอื่นคนอื่นมาติดตามแพทเพื่อที่จะมาดูข้อมูลของแพทมาดูสิ่งที่แพทนำเสนอ นี่คือเว็บของยุค สองจุดศูนย์ ทีนี้มันจะเป็น two way จากเดิมเนี่ยเว็บไซต์เป็นคนให้ข้อมูลคราวนี้คนทั่วไปก็สามารถให้ข้อมูลได้ก็เป็น two way ละสวนทางกันละ
ก็เลยได้เยอะขึ้น
อ่า เกิดบริการใหม่ๆเยอะขึ้นเลยใช่ไหมอย่างโซเชียลเน็ตเวิร์กใช่ไหมก็มี Facebook มี Instagram มี Twitter มีการค้าขายเรามี e-commerce ขึ้นในยุคนี้เว็บ สองจุดศูนย์ เห็นไหมเราค้าขายเราซื้อของออนไลน์เราโอนเงินคนสมัยก่อนน่ะอยากจะเปิดร้านขายของต้องไปเช่าหน้าร้านแล้วเอาของไปตั้งแล้วรอให้คนเดินทางมาซื้อของแต่พอมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงกับเว็บ
อ่า
สองจุดศูนย์ เราอยู่บ้าน เราประกาศเราถ่ายรูปของเราแล้วประกาศขายออกไปมีคนสั่งซื้อโอนเงินมาเราส่งของไปให้เขาเราไม่ต้องมีหน้าร้านมันสะดวกขึ้นมาก ยุคที่สามจะเป็นยังไงรู้ไหมครับ
ไม่รู้อะ
ยุคที่สามเนี่ยจะมีการดึงเอาพวกคริปโตมายุมาช่วยด้วย
หึ
อ่า
อืม
แล้วทรัพย์สินเนี่ยมันจะอยู่บนตัวเว็บอย่างเช่น แพทสร้างงานดิจิตอลขึ้นมารูปนี้ ถ้ามันจะทำให้มัน unique คือเป็นหนึ่งเดียว ไฟล์คอมพิวเตอร์มันสามารถ Copy ได้ใช่ไหมครับ มันต้องเอาบล็อกเชนหรือคริปโตมาเขียนคำสั่งลงไปว่ารูปนี้เป็นของคนชื่อแพทเท่านั้น
ครับ
แล้วเอาเอารูปนี้มาแปะไว้บนเว็บไซต์ เวลามีคนมาซื้อเขาก็จะทำธุรกรรมกันว่า พีทมาซื้อรูปจากแพททันทีที่พีทจ่ายเงินให้แพทเสร็จเรียบร้อยรูปนี้จะกลายเป็นของพีทโดยที่รูปนี้หายไปเลย
หายไปเลยเหรอ
รูปนี้จะจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ แล้วทำแล้วถ้ามีใครทำก๊อปปี้ขึ้นมาอีกหนึ่งอัน อันเนี้ยต่อให้หน้าตาเหมือนกันอันเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ต้นฉบับ อันอันที่ทำใหม่ไม่ใช่ต้นฉบับ
อือ
มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น พอมันมีหนึ่งเดียวมันซื้อขายได้ มันไม่ต้องทำซ้ำ มันไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ อ่า นี่คือโลกอนาคตของยุคถัดไป เว็บ สามจุดศูนย์ เอ่อ เห็นภาพเลยใช่ไหมครับเห็นภาพเลยใช่ไหมครับ
แต่อีกนาน อีกนาน
อีกอีกไม่นาน อีก อีก สองสาม ปีนี้ก็มีละ
ฮะ
เรามาเรียนรู้เรื่องของเว็บ หนึ่งจุดศูนย์ เว็บ สองจุดศูนย์ ดูวิวัฒนาการของเว็บ แล้วเรากำลังจะก้าวเข้าสู่เว็บ สามจุดศูนย์ ในอนาคตนะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นไปเกี่ยวกับโลกอินเทอร์เน็ต หลังจากที่เรามีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงแล้ว ถามว่าจากวันนี้ไปอินเทอร์เน็ตจะมีความเร็วสูงกว่านี้ไหม จะมี หกจี ไหม มีครับ จะพัฒนามากขึ้นไปเรื่อยๆ ยิ่งมีความเร็วมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็ยิ่งใส่ความยุ่งยากเข้าไป หรือใส่ความซับซ้อนเข้าไป ทำให้เขาทำอะไรได้มากขึ้น เราก็จะได้ประโยชน์จากการใช้ชีวิตบนอินเทอร์เน็ตมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
ทั้งหมดนี้คือทันโลกทันเทคในตอนนี้นะครับ
ไปช่วงต่อไป
ไปต่อ ฮะ ช่วงต่อไปชื่อช่วงอะไรครับ
ระวังภัยไซเบอร์
ระวังภัย ระวังภัยไซเบอร์ ช่วงที่สามของรายการครับ ระวังภัยไซเบอร์ สัปดาห์ที่แล้วพูดเรื่อง call center ไปใช่ไหม
ใช่
ใช
หลายคนรู้วิธีการมาของเขาแล้ว
่
แล้วรู้ว่าหลักการการทำงานของเขาเป็นอย่างไรนะครับ
วันนี้เราจะมากัน
น่าจะมี น่าจะมีก่อนที่เราจะไปรู้วิธีการป้องกัน น่าจะมีคำถามจากหลายๆคนที่ถามมาจากสัปดาห์ที่แล้ว
อืมจริง
นะฮะ ถามว่าอ่ะแล้วเวลา call center เนี่ยพวกนี้มันโทรมาหาเราเนี่ย ทำไมตำรวจไม่ไปจับมันนะ
เออจริง
อ่าทำไมปล่อยให้มันโทรมาจนถึงทุกวันเนี้ย
ใช่
อ่า เคยคิดไหมว่าเบอร์ที่เขาโทรมาเนี่ย ถ้าเป็นเบอร์ปกติเราก็ต้องตามที่อยู่ได้ว่าเขาอยู่ที่ไหนถูกไหมฮะ
ใช่
ตำรวจอ่ะเคยตามเบอร์นั้นไปแล้วนะ
ทำไมอะ
ไปถึงนี่เป็นเป็นบริษัทอะไรก็ไม่รู้
เติมแล้วเหรอ
เป็นตึกอาคารอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่ใช่ call center นั้น
ฮะ
เป็นหน่วยงานทั่วๆไป เป็นเบอร์โทรทั่วๆไป
ฮะ
เป็นเบอร์โทรบ้านใครก็ไม่รู้
ฮะ
แล้วเขาเอาเบอร์โทรเหล่านั้นมาโทรได้ยังไง
จริง
ถูกไหมฮะ ความจริงก็คือ call center ส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย เขาสามารถใส่เบอร์โทรอะไรก็ได้ โดยที่เขาไม่ได้อยู่ประเทศนั้นจริงๆ ส่วนใหญ่จะอยู่ตามขอบชายแดนเรานี่แหละครับ
อืม
เพื่อออกไปพ้นประเทศไทยเพื่อให้ตำรวจไปจับไม่ได้ แล้วสิ่งที่เขาโทรมาเนี่ย เบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอมือถือเรานะครับ
ไม่ใช่เบอร์ของเขา
เป็นเบอร์ทางอินเทอร์เน็ต เขาใช้ระบบอินเทอร์เน็ตโทรเข้ามาหาเรา
เขาไม่ใช่เบอร์ของเขาจริง
ใช่เคยโทรกลับไหม เคยโทรกลับ call center ไหม เป็นเบอร์เนี้ย
ๆอ๋อเคย
โทรกลับไปเนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้นะรับสายแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ใช่ call center เพราะฉะนั้นมันคือคำตอบว่าทำไมตำรวจถึงไปจับ call center ไม่ได้ หนึ่งคือเขาไม่ได้อยู่ในประเทศไทยสองเขาไม่ได้ใช้เบอร์โทรนั้นจริงๆ
อืม แล้วถ้าเกิดเรารู้ล่ะ ว่าเขาอยู่ไหน
เขาจะกำหนดเป็นเบอร์อะไรได้เราไม่มีทางรู้เลยครับมีทางรู้ทางเดียวคือเราต้องใช้วิธีสืบสืบว่าเขาไปนั่งทำงานกันที่ไหนแล้วตามเข้าไปบุกจับแล้วเวลาไปจับได้เนี่ยเขาจะได้เครื่องมือมาเนี่ยนะฮะเป็นเราเตอร์นะอุปกรณ์หลักเนี่ยเป็นเราเตอร์
อื ม เราเตอร์เหรอ
เป็นเราเตอร์แล้วก็ต่อสายทุกคนเนี่ยโทรผ่านไม่ได้โทรผ่านโทรศัพท์มือถือโทรผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก
อ้าว
โทรผ่านโน้ตบุ๊กแล้วก็เสียบไมโครโฟนหูฟังแล้วก็พูดคุยกับเราแล้วคนพวกนี้จะย้ายที่ไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้โดนจับได้ไม่ให้มีใครรู้ว่าอยู่ที่ไหนย้ายที่ไปเรื่อยๆนี่คือเหตุผลว่าทำไมตำรวจหรือทางการในประเทศไทยเนี่ยถึงจับ call center ไม่ได้จับได้นะครับแต่ว่าจับเสร็จแล้วเขาก็ขึ้นมาใหม่เขาก็เริ่มมาใหม่
นั่นคือเสียเวลา
มีใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ ใช่เหนื่อยมากๆแล้วก็ทำให้ call center ยังคงทำงานอยู่ทุกวันนี้ นะเพราะฉะนั้นในเมื่อเราไม่สามารถกำจัด call center ได้เราต้องรู้วิธีป้องกัน call center
เย้
วิธีป้องกัน call center ทำยังไง
อืม ไม่รับสายคนแปลกหน้า
โอ้เราไม่มีทางรู้ดิบางทีเบอร์โทรนี้อาจจะเป็นเบอร์โทรลูกค้าโทรมาติดต่องานหรือคนที่มีธุระปะปังกับเราก็ได้
จริงด้วย
ถ้าเราไม่รับสายเราก็เสร็จเลยสิ
ส่วนวิธีที่แพทคิดที่จะป้องกันก็คือ
คืออะไรครับ
สมมุติเขาโทรมาหาแล้วเขาก็บอกวัสดุตกค้างระหว่างสาย
อืม
ไม่อาจจะตกค้างจริงก็ได้
และและ
ไม่ไม่ดิตกค้างเขาก็ส่งคืนไงเขาเขาไม่มา
เราต้องตั้งสติ
โอ้จริงด้วย
นี่นี่คำนี้เลยน้องแพทพูดถูกเลยตั้งสติ phishing หรือ call center หลอกลวงเราจากอะไรครับหลอกลวงจิตใจเราหลอกลวงความคิดเรา
จิตใจกับสมอง
เพราะฉะนั้น่
ใช
ส่วนที่จะป้องกันได้คือจิตใจกับความคิด
กับความคิด
ต้องตั้งสติ
จิตใจเราต้องแข็งแรงก่อนนะครับเราต้องระแวงไว้ก่อนว่าเฮ้ยอย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆความคิดของเราต้องปรับความคิดให้รู้เท่าทันก็คือต้องอัปเดตข่าวสารครับปรึกษาเพื่อนๆเอ๊ะเนี่ยวันก่อนมีไปรษณีย์ไทยโทรมาวันก่อนมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติโทรมาให้รู้เลยว่าอ่ะตอนนี้ call center มามุกไหน กำลังมาในรูปแบบไหนแล้วพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับตัวเองตั้งสติก่อนเลยอันดับแรกให้คิดไว้ก่อนว่า ทบทวนดูนะครับว่าเรื่องนี้เรื่องจริงหรือไม่ใส่เหตุผลเข้าไปเยอะๆครับกระทรวงการคลังจะโทรหาคุณเพื่อ เพื่ออะไรครับ <laughs> เขาไม่ได้มีส่วนอะไรจะต้องมาติดต่อเราใช่ไหมฮะหน่วยงานเหล่านี้ไม่เคยมานะครับรวมไปถึงธนาคารด้วยนะครับธนาคารเนี่ยถ้าไม่มีเหตุจำเป็นใดๆเขาจะไม่ติดต่อมาหาลูกค้า ลูกค้าต้องอยากได้อะไรลูกค้าต้องไปติดต่อยิ่งบางคนแปลกๆเนี่ยธนาคารบอกว่าโทรมาขอทราบเลขบัญชีได้ไหมครับคุณลองนึกหาเหตุและผลดูครับคุณเป็นธนาคารผมเปิดบัญชีกับคุณบัญชีผมก็อยู่ที่คุณทำไมคุณไม่รู้เลขบัญชีผมอะ
อืม จริงด้วยอืม
คุณจะโทรมาถามผมทำไม
อืม จริง
ถูกไหมครับเขาโทรมาคุยได้นะครับคุยได้แล้วก็วางหูไปนะครับ ผมไม่แนะนำให้ตำหนิติเตียนหรือว่าด่าทอเพราะว่าเขาจะโทรกลับมารบกวนเราอีกเพราะว่าเขาโกรธ นะคนพวกนี้ก็คือคนรับจ้างทั่วไปเป็นคนแบบเรานี่แหละ แต่เขาหลงผิดไปรับจ้างให้ call center แล้วมาทำงานหลอกคนอื่นนะฮะมีวิธีหนึ่งผมอยากให้ทุกคนช่วยกันทำวิธีนี้อาจจะไม่ได้แก้ไขเรื่องอะไรให้ดีขึ้นมากนะครับแต่มันเป็นวิธีที่ช่วยคนอื่นได้ เวลา call center โทรมา รับสายครับ เรารู้แล้วว่าเขาเป็น call center เราอย่ายอมให้เขาหลอกแต่เราคุยกับเขานานๆครับ
ให้เขาเสียเวลาเหรอ
ถูกครับคุยไปเลยอ๋อเหรอมันเป็นยังไงอ๋ออ๋อคุยไปสักห้านาทีเอ๊ะทั้งหมดนี้ยังไงนะเอาใหม่ที่เริ่มใหม่เริ่มใหม่พูดใหม่ให้เขาวนใหม่รอบให้เขาพูดอยู่นั่นแหละเพราะว่าถ้าคุณดึงเวลาเขาได้ห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงนั้นจะเป็นครึ่งชั่วโมง แห่งโอกาสที่เขาจะไม่สามารถไปหลอกคนอื่นได้ จะมีคนอีกจำนวนมากที่รอดปลอดภัยจากการหลอกครั้งนี้นี่คือวิธีการจัดการกับ call center นอกจากที่เราจะรู้เท่าทันและปฏิเสธการหลอกของเขาได้แล้วเรายังสามารถช่วยคนอื่นได้อีกด้วยนะนี่นะครับนี่คือระวังภัยไซเบอร์ตอนนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมและน้องๆหนูๆทุกท่านนะครับน้องๆหนูๆส่วนใหญ่ไม่ค่อยโดนหลอกอยู่แล้วเนาะอ่านะฮะเอาไปช่วงต่อไปของรายการเลยนะครับคิส
ทันไอ
ทันไอ
ที
เคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าหากเป็นพ่อคนและแม่คนเมื่อไหร่จะรับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่พ่อและแม่รักเรามากขนาดไหนยิ่งความรักที่มีต่อลูกๆมากเท่าไหร่พ่อแม่ทุกคนต้องการที่จะส่งเสริมและพัฒนาลูกๆไปตามพัฒนาการหรือก้าวหน้ากว่าพัฒนาการซึ่งเด็กแต่ละช่วงอายุมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดดังนั้นสื่อแต่ละช่วงอายุที่เหมาะสำหรับเด็กจึงมีความแตกต่างกันวันนี้ทีมงานคิสทันไอทีจะนำเสนอถึงสื่อที่เหมาะสมแก่เด็กในช่วงวัยอายุแรกเกิดจนถึงอายุเจ็ดขวบด้วยกัน อายุแรกเกิดถึงหนึ่งขวบช่วงวัยที่ติดแม่รักแม่ต้องการให้แม่อยู่ด้วยตลอดเวลาถึงแม้ว่าอยู่ติดกันแต่แค่หันหลังให้ก็อาจจะร้องไห้ออกมาเด็กจะอบอุ่นใจเมื่อมองเห็นแม่ทุกครั้งที่เขาลืมตาจะคอยจ้องมองหาแม่เสมอเพราะสายตาคู่นี้มีไว้เพื่อแม่คนเดียววัยนี้จะมีพลังชีวิตมากแม้ต้องนอนบนเบาะนอกจากจะคอยจ้องและขยับสายตาไปตามสิ่งที่ตนเองมองเห็นแล้วก็ยังสามารถขยับมือและขาแสดงความรู้สึกไปตามอารมณ์เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าคนอื่นรับรู้ถึงการมีอยู่ของตนเอง หนังสือและสื่อที่เหมาะสำหรับวัยดังกล่าวสำหรับเด็กวัยนี้ควรเป็นสื่อที่เป็นมิตรเสมือนเป็นของเล่นยิ่งมีเสียงจะยิ่งอุ่นใจให้แขวนอยู่ใกล้ๆสายตาจะยิ่งดีเพราะจะช่วยพัฒนาประสาทการรับรู้ทางสายตาสื่อนั้นจะต้องนุ่มนิ่มเพื่อความปลอดภัยไม่บาดหรือทำร้ายผิวกายเด็กสื่อควรมีผิวสัมผัสที่หลากหลายเพราะเด็กต้องการเรียนรู้และเปรียบเทียบเพื่อให้สมองประมวลผลเก็บไว้เช่นว่าผิวแบบนี้เด็กชอบผิวแบบนี้เด็กไม่ชอบแต่ถ้าหากจับเฉพาะผิวสัมผัสแบบเดิมๆไปจนโต สมองก็จะรับรู้แค่สิ่งเดียว สื่อต้องแข็งแรงทนทานต่อการโยนและขว้างปา เพราะเป็นวัยที่ทดสอบพลังของหนังสือและสื่อ ประหนึ่งเป็นอุปกรณ์โยนเล่น หรือเป็นอุปกรณ์กีฬาฝึกความแข็งแรงของร่างกาย รวมถึงต้องเป็นสื่อที่ทนน้ำลาย ทนน้ำก็จะดีมาก เพราะหลายครั้งการทดสอบที่สำคัญและง่ายต่อวัยนี้ คือการหยิบเข้าปากนั่นเอง อายุหนึ่งขวบ เป็นวัยที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ชอบเล่นเชิงสำรวจ และชอบการเลียนแบบ เป็นวัยที่เริ่มเรียกพ่อและแม่ออกมาให้ได้ปลื้มใจ วัยนี้เริ่มยืนได้ด้วยตนเอง และเดินต่อแตะเกาะไปตามขอบคอกกั้น จึงชอบปีนบันไดเพราะมีราว มีขอบให้จับไต่ วัยนี้เริ่มสำรวจไปทั่วและรู้จักเปรียบเทียบ จึงมักคว้าสิ่งต่างๆที่เห็น ไม่เว้นแม้แต่ของที่อยู่ในมือผู้อื่น เพื่อนำมาคลายความสงสัยเปรียบเทียบ หาคำตอบดูว่ามันคืออะไร หนังสือและสื่อที่เหมาะสำหรับวัยดังกล่าว สื่อสำหรับเด็กวัยนี้ควรมีขนาดที่แตกต่างกันชัดเจน พวกเขาจะได้สำรวจด้วยการผลัก ดัน ดึง ถอด ใส่ สำหรับหนังสือต้องมีลักษณะฟลิปแป๊บ คือมีส่วนที่ให้เปิดปิดค้นหา หรือดึงหน้าที่ซ่อนไว้ มีมิติเล่นได้ จำพวกนิทานชวนเล่น เล่าไปเล่นไป และเป็นวัยที่เหมาะสำหรับการฝึกภาษา จึงเห็นว่าหลายครอบครัว พูดคุยกับเด็กทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษควบคู่กันไป อายุสองขวบ เป็นวัยที่เริ่มออกฤทธิ์ มีความคิดและเป็นตัวของตัวเองสูง โดยเริ่มจากลองไม่ทำตามที่คนอื่นบอก เลยเรียกวัยนี้ว่านักต่อต้าน จากคำพูดตามตำราและจากหลายครอบครัวได้ค้นพบว่า เด็กพูดว่าไม่ในทุกเรื่อง เมื่อพูดแล้วจะสังเกตอากัปกิริยาเราและหัวเราะชอบใจ อารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลง วัยนี้ชอบให้ชม เมื่อได้คำชมก็จะตั้งใจ หรือยอมทำตามที่ผู้ใหญ่พูดมากขึ้น และจะตื่นเต้นหากได้เจอเพื่อนในวัยเดียวกัน หนังสือและสื่อที่เหมาะสำหรับวัยดังกล่าว สื่อสำหรับเด็กวัยนี้ที่อยู่ไม่นิ่ง เพราะชอบวิ่ง ปีน ป่าย กระโดด ควรเป็นพวกบทเพลงและของเล่นชิ้นใหญ่ เช่นม้าโยก หากเป็นหนังสือควรเป็นคำซ้ำที่สนุก ให้เด็กได้หยุดและได้พูดตาม หรือหนังสือกิจกรรมที่ได้ปะติด วัยนี้เริ่มแยกแยะสีได้แล้ว ดังนั้นการสอนเรื่องสีจึงเป็นเรื่องพื้นฐานที่สำคัญ ถ้าไม่มีการสอนเรื่องสีไว้ก่อน เมื่อถึงวัยเด็กที่สามารถรับรู้ได้ จะทดสอบเรื่องตาบอดสีได้ยาก และหากสี่ขวบยังไม่สามารถแยกแยะสีได้ จะต้องพาไปพบแพทย์เรื่องสายตา วัยนี้เริ่มชี้ตามคำสั่ง ชี้บอกคำสั่ง หรือชี้บอกคำตอบได้แล้ว อายุสามขวบ เป็นวัยที่พูดคุยกันรู้เรื่องราว เด็กวัยนี้จะมีร่างกายและกล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้น พูดยาวๆเป็นประโยคได้ เข้าใจเรื่องระบบ เช่นเปิดหนังสือทีละหน้า เริ่มต่อก่อสร้างร่างบล็อกในลักษณะสูง ในแนวดิ่งได้ เป็นวัยแห่งการเรียนรู้ ตั้งคำถามตลอดเวลา เป็นวัยที่พร้อมในเรื่องร่างกาย อารมณ์ และการเข้าสังคมขึ้นมากขึ้น หนังสือและสื่อที่เหมาะสำหรับวัยดังกล่าว สื่อที่เป็นของเล่นในดวงใจเด็กวัยนี้ตลอดกาล คือบล็อก ทุกครั้งที่เด็กเล่นบล็อก เด็กจะเริ่มคิดพลิกแพลงมากขึ้น เริ่มต่อสูงขึ้น เป็นของเล่นที่สามารถใช้ทดสอบศักยภาพเด็กได้ด้วย เด็กชอบขีดเขียนวาดระบายสี สนุกกับการตัด และเรื่องกินก็ยังเป็นเรื่องที่สนใจมากของเด็กวัยนี้ หนังสือที่เหมาะแก่การอ่านกับเด็กสามขวบ ควรเป็นแนวสะสมคลังคำศัพท์ หรือชวนคิดสั้นๆไม่ซับซ้อน ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ในตอนหน้ายังมีเรื่องราวของช่วงวัยอายุสี่ขวบจนถึงเจ็ดขวบมาฝากคุณผู้ชมกัน
และทั้งหมดนี้คือเนื้อหาในรายการ Smart Kids เด็กไฮเทค
สมาร์ท เด็กไฮเทค
เจอกันแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับ รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา เราอยู่ที่ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ เว็บไซต์ของเราก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะครับ แล้วก็มี เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี ที วี แชนแนล เป็น Facebook Page นะครับ ให้เราเข้าไปพูดคุยติชม แนะนำรายการกันได้นะครับดูรายการแล้วถ้าดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขาบอกว่าถ้า solar system นั้นมีดาวเคราะห์กี่ดวงก็ตาม
อือฮะ
ดาวเคราะห์เหล่านั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นในเวลาใกล้ๆกัน
อืม
อืม
อ่า
โลกกับดาวอังคารกับดาวพุธ
อ่าดาวทุกดวงอะที่มีอยู่ตอนนี้ในในโซล่าเราเนี่ยเชื่อได้ว่ามีอายุใกล้ๆกัน
กับดาวพุธ
เกมคอมพิวเตอร์เกิดขึ้นบนโลกนี้ได้เพราะความเซ็งครับ
เขาเซ็งเขาไม่มีอะไรทำ
ใช่เขาเขาไม่รู้จะทำอะไร เขารู้สึกไม่สนุกเลย เขาก็เลยอยากทำอะไรสนุกสนุกขึ้นมา คนคนนั้นมีชื่อว่าวิลเลียมฮิกกินบัตทอมเป็นนักฟิสิกส์นิวเคลียร์คนหนึ่งนะครับ คุณป้าคนนั้นอาจจะบอกว่า เอ๊ะนี่ใช่ไอ้น้อยหลานฉันปะเนี่ย ไอ้คนที่โทรมาหลอกเรา มันจะกลายร่างเป็นไอ้น้อยทันที
อืม
ผมน้อยเองคุณป้านะมันจะมาเลย
อืม